ประกาศเตือนนะคะพายุฤดูร้อนถล่มกรมอุตุแจ้ง35จังหวัดกทมไม่รอดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก นี่ค่ะ อันนี้คุณเทย่าสวัสดิ์เลืองชัย เขาซื้อมาเงาะแกะแล้ว แล้วก็มาส่งที่บ้านแต่ปรากฏว่า อันนี้ 1,250 แพงมากฉันโทรไปทวงเขาละคนขายมันโอนคืนฉัน800ละฉันแจ้งคุณเทย่าทราบละคุณเทย่าสวัสดิ์เลืองชัยแล้วนี้อันนี้ฉันไม่ว่า650ลำไย เพราะลำไยมันอร่อยเงาะมันไม่อร่อย ทุเรียนนี่ 2,800 กว่า แพงมาก 2,790 เงาะ เขาคืนมา800แล้วนี่450คือเงาะมันไม่อร่อยไง นี่ทุเรียนพันหมอนทองแต่แพงไปนะ เพราะในนี้ประมาณแกะเนี่ยนี่ประมาณโลหนึ่งหมอนทองตอนนี้เขาขายอยู่โล250แบบที่ยังไม่ที่มีเปลือกอ่ะ อันนี้ตีเป็นว่า3 โลแกะได้โลหนึ่งอ่ะ ในนี้750มันขาย 2,790 อ่ะขายแพงมาก ขายแพงมากๆเลยอ่ะ อันนี้คุณเทย่าเขาซื้อมาให้แม่บอก เป็นสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไงปีใหม่ไทยไง เทย่าตะวันเลิงชัยเขาเป็นผู้ดีตระกูลเก่า ตระกูลเขารวยรวยเป็นแบบเป็นพันล้านเลยอ่ะ แต่มันแพงมากเสียดายเงิน 4,000 กว่าบาทนี้แม่ไปเหมาทุเรียนจากตลาดไทยนะ ซื้อราคาส่งอ่ะได้เป็นเข่งเลย สี่มุมเมืองไง สี่มุมเมืองตลาดไทยเขาขายโล150หมอนทอง เงาะไม่อร่อย เงาะมันแบบ เนี่ย คือลำไย650อะโอเคไม่ว่ากัน ทุเรียน 2,790 ก็ไม่ว่ากันแต่เงาะอะ ฉันโทรไปทวงละโอนคืนมาให้800อะ ไม่ใช่เงินฉันหรอก คุณเทยะอัศวะเรืองชัย เขาสั่งมาให้แม่กิน ให้มาเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ไงเขารักแม่ไง สรยุทธเผยบอกไม่กล้าดูหลานมากเพราะกลัวร้องไห้ ลั่นมีประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าได้ไปดูคงตายแน่ๆ เงาะ 1,250 อ่ะ ฉันทวงเงินกับมันคืนละให้มัน450คืนมา800ละมันโอนมาให้ฉันละ พี่เต้ออโต้คาร์บอกว่าแม่เตรียมถังใส่น้ำ 5,000 ลิตรไว้กินใช้ยามเกิดสงครามโลกแถวบ้านเตรียมอ๋อซื้อแล้ว ลูกหนึ่งตั้งหมื่นกว่านะ 14,000 นะเป็นสแตนเลสนะ 5,000 ลิตร ร้านลุงพลโพทะเลบางปูมี10,000 ลิตรอ่ะ สูงเท่าตึก3ชั้นเลยของลุงพลน่ะ แล้วก็มี 5,000 ลิตร2ใบร้านลุงพลโพทะเลบางปูอ่ะมี3ใบ เวลาน้ำไม่ไหลแกก็จะได้มีน้ำ ไม่ต้องปิดร้านไม่ต้องมีน้ำขายไงไม่งั้นมันต้องปิดร้านไง แล้วบางทีอาหารทะเลอาหารสดอะไรก็สั่งมาแล้วนะมันเสียหายหมด ทีนี้ฉันซื้อไปแล้วมี 5,000 ลิตรใบแล้วอีกใบหนึ่งก็รู้สึกจะ 3,000 ลิตรซื้อให้ตะกล้องอ่ะ ซื้อไว้แล้ว เพราะว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังมีน้ำ ประทังชีวิตเราอะ น้ำกินไง มันสำคัญไง น้ำกินน้ำแปรงฟันน้ำล้างหน้า ไม่อาบน้ำก็ยังพอได้ไม่ตายแต่มันต้องแปรงฟันต้องล้างหน้าต้องกินใช่ไหมทำอาหารไง เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันจะคนเขาปิดร้านหมดห้างปิดหมด ก็เคยอะตอนนั้นที่แถวประตูน้ำเนี่ย ที่ว่าเผาเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ แล้วก็มีการยิงตรงเนี้ยทหารใช้อาวุธจริง มาตามเป็นหมื่นคนเลย แล้วเขาไม่ให้ใครเข้ามานะ แล้วร้านแถวเนี้ยเซเว่นปิดหมดเลยห้างปิดหมดเลย ไม่มีอาหารกินไม่มีน้ำกินเลย ดีว่ามีน้ำประปาไง น้ำประปาไหล เราก็เอาน้ำประปามาต้มไง ที่บ้านมีบะหมี่สำเร็จรูปเราก็เอาบะหมี่สำเร็จรูปมาต้มกินไง พี่สาวร้องสื่อน้องสาวเสียชีวิตหลังคลอดลูกยังต้องจ่ายค่าห้องผ่าตัดอีก 50,000 คาใจหมอระบุกล้ามเนื้ออ่อนแรงขณะตั้งครรภ์แต่ไปฝากครรภ์ปกติทุกอย่าง เขาบอกโดยตั้งแต่ก่อนมาทำคลอดน้องไม่ได้ปวดท้องคลอดแต่มาตามที่หมอนัดซึ่งก่อนทำคลอดก็มีพูดคุยกับน้องสอบถามอาการน้องน้องก็บอกปกติดีไม่มีอาการอะไรเลย ตนยังได้ถามอีกว่าหมอได้ให้ยาเร่งคลอดไหม ซึ่งน้องบอกไม่ใช้ ขอหมอผ่าคลอด ซึ่งขอตั้งแต่วันที่24มีนาคมที่ผ่านมาแต่หมอบอกว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีและไม่มีคิวว่าง เขาบอกและเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอกระตุ้นการคลอดให้น้องแต่ปากมดลูกเปิดแค่1เซนติเมตรและอาการยังทรงตัว จากนั้นก็รอหมอที่ฝากพิเศษมาตรวจในช่วงค่ำกระทั่งเวลาประมาณ 19 น.น้องสาวเริ่มมีอาการปวดท้องรุนแรงขึ้นเจ้าหน้าที่จึงพาเข้าไปในห้องคลอด ต่อมาช่วงเวลา 20 น.หมอได้เข็นลูกของน้องสาวออกมาเป็นเพศหญิงน้ำหนัก 3.4 กิโลกรัม โดยพาที่ไปที่ห้องผู้ป่วยวิกฤตเด็ก พร้อมแจ้งกับทางญาติว่าเด็กมีอาการหายใจผิดปกติแต่ต้องรอให้คุณหมอพูดคุยกับทางสามีก่อน จึงจะออกมาชี้แจงให้ฟัง และไม่ได้บอกว่าน้องมีภาวะตกเลือดหรืออาการอะไรแทรกซ้อนบอกเพียงว่าให้พักฟื้นในห้องคลอด2 ชั่วโมง พอครบ2 ชั่วโมงจะย้ายออกมาห้องพักฟื้นด้านนอก ก่อนที่สักพักจะมาแจ้งกับญาติว่า น้องตกเลือดเยอะประมาณ4 ลิตร หาสาเหตุไม่ได้ จึงต้องทำการผ่าตัดมดลูกออกและใช้ผ้าก๊อซอุดเลือดไว้ในช่องท้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า น้องมีภาวะหัวใจโตแทรกซ้อน หัวใจเต้นเร็ว และขณะทำคลอดเด็กก็หยุดหายใจไป5นาที แล้วทำการปั๊มหัวใจพาไปห้อง ICU ส่วนน้องสาวมีภาวะน้ำท่วมปอดเข้ามาเพิ่ม แล้วก็ไตวาย เย็นวันที่4เมษายนมี ย้ายน้องไปอีกตึก พอย้ายไปตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอาการดีขึ้น พวกกรดในเลือดก็เริ่มดีขึ้น ออกซิเจนก็เริ่มดีขึ้น วันที่5เมษายนช่วงเที่ยง ทางโรงพยาบาลแจ้งกับทางญาติว่าจะผ่าตัดเช็คดูว่าเลือดหยุดหรือยัง พอผ่าตัดน้องตอนช่วงบ่าย เจ้าหน้าที่บอกว่าเลือดหยุดแล้วและเอาผ้าก๊อซออก ก่อนจะทำการเย็บปกติ การผ่าตัดก็ผ่านได้ด้วยดี แต่พอช่วงดึกน้องเริ่มมีภาวะหัวใจเต้นเร็ว ตนก็นั่งดูการรักษาของคุณหมอ คุณหมอก็ช่วยกันเต็มที่ เวลาหัวใจน้องเต้นเร็วคุณหมอกระตุ้นหัวใจน้อง มันก็ลงแล้วมันก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้น แต่คุณหมอไม่ได้แจ้งเราตอนแรกเราก็เอะใจ คือเราเห็นหมอมาเยอะเลยเข้าไปดู เลยเห็นและทราบสถานการณ์ จนเช้าวันที่6เมษายนน้องก็จากไป ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้องมีภาวะแทรกซ้อนหลายอย่างจากการเสียเลือดเยอะ เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายได้ ซึ่งสิ่งที่ติดใจคือน้องสาวไปด้วยร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว น้องขอผ่าคลอดทำไมคุณหมอไม่ผ่าให้ แต่แรก ซึ่งสุดท้ายก็ต้องผ่าเพราะเด็กตัวใหญ่ และที่ต้องการให้ผ่าคลอดนั้นเพราะเคยเห็นประสบการณ์จากลูกพี่สาวเด็กสำลักน้ำคร่ำจึงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ ไม่ขอใช้ยาเร่งคลอด และตัวน้องสาวเองบอกตลอดว่าไม่ได้ใช้ยาเร่งคลอด แต่ญาติมารู้หลังจากน้องช็อกไปแล้วว่าหมอได้ใช้ยาเร่งคลอดไปตั้งแต่ 11 น.ทำไมตัวคนไข้ถึงไม่รู้ว่าใช้ยาเร่งคลอด หลังจากรับศพน้องกลับมาตั้งศพที่บ้านในวันที่ 7 เมษายน ช่วงเย็นหมอที่ทำคลอดให้น้องรวมทั้งตัวแทนของผู้อำนวยการโรงพยาบาล เดินทางมาร่วมงานและพูดคุยถึงเรื่องเงินเยียวยากับทางญาติ ซึ่งที่คุยกับหมอที่ทำคลอดให้น้องตอนอยู่โรงพยาบาลก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำให้เกิดความผิดพลาด เมื่อวานสามีของน้องสาวที่เสียชีวิต ได้ไปขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาตามที่หมอบอก แต่ทางโรงพยาบาลได้ให้ญาติเขียนคำร้องเกี่ยวกับมาตรา 41 ไปยื่นเรื่องส่งที่สำนักงานประกันสังคม ทางญาติจึงมองว่าเป็นการชดใช้ของสำนักงานประกันสังคม แล้วโรงพยาบาลชดใช้อะไรให้เรา ไหนจะค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมต่างๆ ซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับน้องมากๆ ทั้งๆที่ตอนแรกทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้ว และเขาจะชดเชยให้ ซึ่งค่าส่วนต่างจากการรักษาทางโรงพยาบาลแจ้งสามีน้องบอกว่า 250,000 บาทในส่วนค่าทำคลอด 200,000 บาทนั้นไม่ต้องจ่าย แต่จะต้องจ่าย 50,000 บาท ซึ่งเป็นค่าห้องค่าผ่าตัด โดยในวันที่หมอมาร่วมงานศพนั้นให้เงินช่วยเหลือมา 5,000 บาท ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวของหมอ ขนาดน้องสาวที่เสียไปยังมีค่าใช้จ่ายขนาดนี้ เด็กที่เพิ่งคลอดที่ยังอยู่โรงพยาบาลจะมีค่าใช้จ่ายขนาดไหน น้องไม่ควรเสียชีวิตเพราะน้องเป็นคนที่แข็งแรงมากๆถ้าตามในใบมรณบัตรที่บอกว่ากล้ามเนื้อบกพร่องในขณะตั้งครรภ์ แล้วทำไมไม่มีการรักษา ในใบฝากครรภ์ก็ปกติทุกอย่าง พอน้องเสียแล้วถึงมาบกพร่องขณะตั้งครรภ์มันขัดแย้งกับความจริงมาก ส่วนอาการของหนูน้อยที่เพิ่งคลอดนั้น หมอที่ทำคลอดบอกญาติว่าอาการน้องดีขึ้น แต่ญาติไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ จะมีเพียงพ่อของน้องที่เข้าไปหาลูกได้ แต่คุณหมอได้แจ้งว่าหนูน้อยที่เพิ่งคลอดมีอยู่3ทางคือ หูหนวกตาบอด ผู้ป่วยติดเตียงและเสียชีวิต ตอนนี้กำลังประสานทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เพื่อขอผ่าพิสูจน์ศพน้องสาว หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง คือมัน ฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งนะทำแม่งทำแม่ง โอ้คุณ A B C D E F ขอบคุณมากที่มอบกุหลาบให้นะคะขอให้คุณ A B C D E F มีความสุขความเจริญนะคะขอให้ทำธุรกิจรวยเป็นหมื่นล้านคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสมความปรารถนาทุกประการ ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยขอให้ดังปังเปี้ยงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กรุณาเมตตามอบกุหลาบให้นะคะ เดี๋ยวจะไปถอนมาเป็นเงินไปกินข้าวค่ะ จับแล้วบาสพ่อใจเหี้ยม ปิดชีพลูกสาว10 ขวบหมกรีสอร์ทซิ่งหนีไม่รอด ไม่ต้องทำอย่างนั้นน่ะ เด็ก10 ขวบอะไปทำมันทำไมตัวเองเป็นพ่อ ชาวเน็ตบางคนห่วง หลังหน่องธนาเช็ดตัวให้น้องวันใหม่ แนะน้องโตเป็นสาวแล้วให้คุณแม่เช็ดตัวดีกว่า พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ฝากข้อคิดเตือนสติ เที่ยวสงกรานต์ให้ได้ รับแต่พรแต่สิ่งดีๆมีศีลมีธรรม ไม่ใช่หลังเทศกาลอยู่โรงพยาบาลอยู่ห้องขังกลายเป็นน่าสงสารไป แรงงานสามชาติเฮกลับบ้านเล่นสงกรานต์ได้ ชมพู่ก่อนบ่ายขอพูดถึงพี่ชาย ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันต่อเนื่องกับเรื่องหนี้สินของจักรบุ๋มเชิญยิ้มด้านชมพู่ก่อนบ่ายได้พูดถึงในฐานะที่เป็นน้องสาวที่สนิทกันตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆบอกว่า พื้นฐานนิสัยที่คบกันมาเรื่องการพนันเรื่องยาเสพติดไม่เห็นไม่รู้สึก ที่ผ่านมาเป็นคนชอบลงทุนอยากขายนู่นขายนี่ ย้อนไปมีเยอะทำสบู่เปิดร้านขายเครื่องดื่มชาชงค็อกเทลปลาร้าทอดกะเพรา ร้านที่ระยองกับแฟนคนเก่าเวลาเขาคิดอะไรเขาเป็นคนเจ้าโปรเจกต์คิดแล้วทำเลยแต่บางทีสายป่านไม่เท่าคนอื่น มันก็ทบๆไปบอกพี่บุ๋มเป็นคนตลก ไม่เคยตายไหมไม่เคยช็อตแล้วโคตรเก่ง เสียดายมากเวลาเขาเล่นซิทคอม อิมพายไว้เองซะส่วนใหญ่แต่อยู่ในบทเสียดายสมองเป็นประสบการณ์พี่บุ๋มเริ่มต้นใหม่ทยอยใช้หนี้เดี๋ยวก็หมด คุณอะไรนะ รีไซน์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่กรุณามอบของขวัญให้แม่ลีน่าขอบคุณมากๆค่ะ มท.1ฝากย้ำกับผู้ว่าภูเก็ตเรื่องต่างชาติเตะหมอ ห้ามใครวิ่งเต้นแอดมินบอกท่านมท.1ให้ตาแจ้งนะ ท่านต้องบอกรองและรองทั้งสองรองนี่ต่างหากที่เป็นคนทำ ส่วนผู้ว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาก็สั่งผ่านผู้ว่าและผู้ว่าเขาก็มาสั่งตำรวจแหละ ตู้มรณะทับดับ สลดป้า68ใช้ชีวิตอยู่ลำพัง ญาติช็อก มาเจอสิ้นใจอยู่ชั้นสองอู้ แกคงปีนขึ้นไปหรือเปล่า จู่ๆตู้ล้มทับเลยนะ หรือว่ามีอะไรอ่ะแผ่นดินไหวหรือเปล่า เห็นห่วงยางลอยกลางเขื่อน โดดน้ำว่ายตามหวังเอาไปให้ลูก สุดท้ายจมดับต่อหน้าเพื่อนกทม.ประกาศพื้นที่อันตราย โรงงานซุกแคดเมียมย่านบางซื่อเอาอีกแล้ว ร้อยโทโดนแจ้งข้อหาเพิ่ม หลักฐานมัดบุคคลห้องร้อยโท เจอสร้อยมือถือเซลล์สาวแจ้งเพิ่ม2ข้อหา ไม่สารภาพโทษถึงประหาร เตือนวันแรง 13 เมษายน 2567 วันเสาร์ 5 อมฤตโชคไม่เหมาะทำการมงคลเด็ดขาด เขาบอกสยองเลย พบซากสัตว์ปริศนาตัวใหญ่ ในสภาพเน่าเปื่อยแล้ว ถูกคลื่นซัดมาเกยชายหาดที่มาเลเซีย มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ มันเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะ ตัวใหญ่ยักษ์ ดูแลน้ำหนักประมาณ500กิโล ชื่นชม ตำรวจสายตรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรด่านช้าง ทำ CPR ช่วยหญิงเป็นลมวูบกลางตลาด ญาติคนป่วยเผยเหตุจากอากาศร้อนจัด หมอลงความเห็นไตวายเฉียบพลันเพราะขาดน้ำ ร่างกายขาดเกลือแร่เฉียบพลันก่อนหน้าก็มีอาการอาเจียนมาก มาเจออากาศร้อนทำให้วูบ ถ้าไม่มีคุณตำรวจคงไม่รอดอยากขอบคุณจริงๆที่ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ฉลองวันเกิดอายุ 30 ปีที่ไทย แจ็คสันหวัง เผยเมืองไทยร้อนแต่ชิน จัดงานวันเกิดที่ภูเก็ตเพราะรู้สึกเป็นอิสระ ติ่ง อากตัญญูดิ้นหนัก หลานม่าพุ่ง100 ล้านแล้วนะคะ หลัง GDH ทำหนังเอาใจวัยรุ่นแต่แป๊ก ขุดพวกลืมรากเหง้าพ่อแม่คนในครอบครัวไม่มีบุญคุณ นี่ กินอันนี้ค่ะ ลำไยแกะ อร่อย แต่เงาะไม่อร่อยเงาะจืด